สวัสดีค่ะ FC วันนี้เป็นอีกวันนะคะ ที่แม่ต้องพาพี่อ่างเปานะคะ ไปฉีดยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็ตอนนี้รอพ่อนะคะ รอพ่อขับรถให้ ค่ะ แล้วก็ พาข้าวหอมฉีดวัคซีนนะคะ กระตุ้น เข็มที่2นะคะ พี่อ่างเปาก็เริ่มมีอาการแล้วนะคะ รอพ่อด้วย
ถ้าไม่งั้นจะเอาเฉาไว้ทิ้งอะนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปนั่งข้างหลังครับรอ
จะยื้อให้อยู่ถ้าถึงสิ้นปีจะไหวไหมหมอ พี่อ่างเปา
ก็ยังดูแข็งแรงดีนะ
แล้วแมวตัวนี้ทำอะไรคะพี่
อ๋อ ตัวนี้ฉีดวัคซีนค่ะ
วัคซีนวะ
ข้าวหอม ข้าวหอมฉีดวัคซีน
อืม
เดี๋ยวรอพ่อก่อนลูก
115ไม่มีไข้
เขาทำเล็บเลยนะ เดี๋ยวจะซื้อโหลใหญ่ๆมา เอาไว้เก็บขวดวัคซีน
ที่น่าทำ แกะแปะติดฟิวเจอร์บอร์ดหมดเลยนะแกไม่เล่น ไม่ได้เก็บเป็นขวดแต่ก่อนจะเก็บเป็นขวดแล้ว
เขาก็แกะแบบ